หลวงพ่อใหญ่เล่าให้ฟัง เมื่อวันพระแรม 8 ค่ำเดือน 3 ปีมะแม บทอาการวัตตาสูตรนี่นะ เทวดาจะหมดอายุแล้วจะต้องจุติจึงเสียใจ ก็เที่ยวถามหมู่เทพเทวดาทั้งหลาย เทวดาผู้ใหญ่บอกให้เอาอาการวัตตาสูตรมาสวด สามารถอายุยืนนานได้ เราอยากจะรักษาบทนี้เอาไว้ไม่ให้สูญหาย พิมพ์ตัวโตๆ นะ จะได้สวดกัน ก่อนหน้านี้เราอยู่ในป่าช้า แรม 1 ค่ำหรือ 2 ค่ำเดือนยังไม่พ้นยอดไม้ เรากำลังนั่งสมาธิอยู่ ฝันว่าคนมาสวดอาการวัตตาสูตรให้กับเรา บอกจะป้องกันไว้ให้ ป่าช้าก็สะท้านหวั่นไหว เหมือนพายุพัดอึกทึก เหมือนวัวควายมันกำลังวิ่งมา หมาที่อยู่ที่นั่นมันก็เห่าแบบไม่กลัวเลยนะ แต่เราก็ไม่หวั่นไหวเลยนั่งเฉย พอรุ่งเช้าเราไปดูก็เห็นกิ่งยางกับต้นไม้ในป่าช้ามันหักจริงๆ พออีก 2 วันก็ฝันว่าให้เราท่องมนต์บทนี้ ทั้งๆ ที่เราสวดไม่ได้ วันรุ่งขึ้นในบิณฑบาตก็มีคนมาใส่บาตร เอามนต์บทนี้ให้กับเรา เราก็เลยสวดจนขึ้นใจ แบบท่องปาฏิโมกข์ พอได้กรรมฐานเลยไม่ได้สวดเลย ท่องบทนี้ไปที่ไหนไม่อดอยากนะ ใครท่องแล้วไปไหนจะไม่อดอยาก จะไม่ตายโหง หมาบ้าควายบ้าจะไม่ทำลายได้ มีอานุภาพดี พิมพ์ตัวโตๆ นะ พิมพ์สีอะไร แบบไหนก็ดีทั้งนั้น สำหรับเราไม่มีอะไรไม่ดี ทุกอย่างดีหมด พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มีอานุภาพมากนะ ถึงคราวคับขันจริงๆ ช่วยได้ ถ้าเรานับถือจริงก็ไปสวรรค์ได้ ถ้าเราไม่นับก็ไปนรก แต่เราระลึกเท่านั้นก็ยังใช้ได้ หลวงปู่สังวาลย์ เขมโก